ไปสวยด้วย หลุดเฟรมหรือเปล่าไม่รู้นะครับตัวนี้ ไม้เดียวเลย โอ้ย ไปสวยครับตัวนี้ นี่ครับ โอ้เป้าสีดำครับ นี่ครับ เป้าสีดำ เต็มปากเลยครับดูโอ้ยลงคอไปเลย ใส่ดูครับ สวยด้วย ไซส์นี้เอาอยู่ครับไซส์เล็กๆบักเป้าไทยบู